สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูแจ่มนะคะ คุณครูแจ่มสอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นะคะ วันนี้คุณครูแจ่มจะมาสอนเรื่อง Alphabet ตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัว ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะ แต่ละตัวออกเสียงกันว่าอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังกันเลย A A B B C C D D E E F F G G H H I I J J K K L L M M N N O O P P Q Q R R S S T T U U V V W W X X Y Y ตัวนี้นะคะออกเสียงได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ Z แบบที่สองนะคะ Z ค่ะ เมื่อนักเรียนออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งครบทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวอักษรแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบ นะคะ หน้าที่ สิบ ให้นักเรียนเติมตัวอักษรภาษาอังกฤษที่หายไปนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ เช่น รถไฟคันแรกนะคะ มีตัว C D และต่อจากตัว D คือตัวอะไรคะนักเรียน ถ้านักเรียนที่ถูกต้องนะคะ คือตัว E นักเรียนก็เติมตัว E แบบนี้นะคะ ค่ะและหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนระบายสีตัวอักษรนะคะ ตามที่กำหนดให้นะคะ จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด หก ตัวนะคะ ก็คือตัว A ถ้านกยูงในนกยูงนี้เป็นตัว A ให้นักเรียนระบายสีแดงนะคะ ถ้าเป็นตัว B ให้นักเรียนระบายสีฟ้านะคะ ถ้าเป็นตัว C ให้นักเรียนระบายสีเหลืองนะคะ ถ้าเป็นตัว D ให้นักเรียนระบายสีเขียวค่ะ ส่วนถ้าเป็นตัว E ให้ระบายสีม่วง และถ้าเป็นตัว F นะคะ ให้ระบายสีส้มนะคะ ค่ะ นักเรียนคนไหนที่ยังออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัว A ถึงตัว Z ไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามให้ถูกต้องนะคะ และทำแบบฝึกหัดให้ครบตามที่คุณครูให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ